ดีใจมากที่ได้ออกช่องพี่อาร์มด้วย
อ่า
เออคือแบบ
ดีใช่ไหม
รู้สึกว่าเป็นแบบเน็ตไอดอลคนหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบ
เออ
inspire หนูได้อะไรเงี้ย
อ่า inspire ในเรื่อง
ไม่รู้
<laughs>
เขาเป็นลูก
ไหนไหนขอดูข่าวหน่อย
เขาเป็นลูก
อ๋อ น่ากลัวมาก เมื่อ
อันนี้คือดีแล้วทางขึ้น
มันดู เกือบมามาตกไหมอุ้ย
ไม่มาตามอ่ะอืม
หินเข้าไปหรือเปล่า ไม่เจ็บมือ
หอมอ่ะ What do you eat? โห
แม่มันตัดแบ่งได้นะ
พี่อาร์มยังมีแรงอ่ะ
ทำไมแรง
ทอนเช้านี้เริ่มที่ตีสี่ยี่สิบ อ้าวอยากนอนอีกแล้ว ไฮ สวัสดีทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่เกือบเกือบตีห้าละ เออ ก็ต่างจากเมื่อกี้ไหมที่เราแบบ <laughs> สลึมสลือ ใช่ นี่เป็นวันที่เราต้องตื่นเช้ามากอีกวันหนึ่งวัน เพราะว่าวันนี้เราแบบต้องไป ถ่ายคลิปหลีด ใช่ ที่บางคนเห็นว่าเราซ้อมหลีดมาทุกๆวันอะไรเงี้ย เราซ้อมไปทำไม ก็เพื่อวันนี้แหละ เพราะว่าเราเพื่อที่จะไป ถ่ายคลิปหลีดอะไรอย่างงี้ แต่ว่ายิ่งกว่านั้นนะก็คือวันพรุ่งนี้เรามีสอบ สอบตัวแม่ด้วย เป็นวิชาที่ยากมาก คือตอนนี้เราแบบอ่านยังไม่ดีแบบ อ่านยังไม่แบบยังไม่จบดีๆเลยอะไรอย่างเงี้ย เออแบบ แต่ว่าเราก็ต้องไปถ่ายคลิปวันนี้ ไม่รู้ว่าจะเสร็จกี่โมง อืม เราจะลงรองพื้นก่อน แล้วก็จะไปคณะเนาะ เพราะว่า จะไปแต่งหน้าเพิ่มเติมที่คณะอะไรอย่างงี้ ซึ่งวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูว่าแบบเราไปถ่ายคลิปเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ ได้ทุกคนคือตอนนี้เราลงรองพื้นอะไรเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปคณะ เพราะว่าเราจะไป อ่าแต่งต่อที่นู่นเนาะ สภาพเราตอนนี้ ของ รถ เสื้อ <sighs> เราเหนื่อยมาก ทุกคนตอนนี้เราถึงคณะแล้ว แต่ว่ามันมืดมาก Hi ดีค่ะ
เปิดค้างไว้เลยอะไรอย่างเงี้ย
Hi สวัสดีพี่พี่คุยกับกล้องหน่อย <laughs> กล้องนั้นเหรอ <laughs> จริง ก็สวยดี สวยอยู่แล้ว เราไปแต่งหน้าก่อนว่าคือจริงๆอ่ะมึงหน้านี้ก็ได้แล้วปะกูอ่ะเนาะไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแล้วเนี่ย ชีวิตวันนี้มันน่าจะยุ่งมาก หนังสือเราก็อ่านยังไม่จบ
มันเป็นแบบ sleeping mask ของมึง คือแบบมึงทาไว้แล้วก็มึงขลับ แล้วหน้ามันจะชุ่มฉ่ำ
มึงฟังเพลงอย่างอยู่
get you
เรื่องราวความรักแบบเรื่องของ my mom Morning ค่ะ morning ทุกคนตอนนี้เราแต่งตัวเสร็จแล้ว เรากำลังจะไปในมอจะไปถ่ายคลิปแล้วเย้ ในมอ เพราะว่า my god
ปุ๊บบึ้ดแล้วก็ลัวค่ะ
ไหน วันนี้ดีมเออว้าวเปิดกล้องหน่อย สวัสดีค่ะ วันนี้ตื่นกี่โมง
ตื่นตีสี่ดีใจมากที่ได้ออกช่องพี่อาร์มด้วย
อ่า ดีใช่ไหม
รู้สึกว่าเป็นแบบเน็ตไอดอลคนหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบ
เออ
inspire หนูได้อะไร
อ่า inspire ในเรื่อง
ไม่รู้
<laughs> ใช่ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปลานน้ำพุเนาะเพราะว่าเราถ่ายที่นี่เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วไปกันต่อ
เรามาถึงลานน้ำพุละ ใหญ่มากเวอร์สุดๆ
ไปกันต่ออุ้ยมึงเนี่ยตั้งโซนไหนเนี่ย
ไหน ว้าว ปังปัง ไหนพี่เผื่อกล้องหน่อย
สู้ๆนะทุกคน
อ่าเห็นไหม
พัดใหญ่มาก
คือยามภายหน้ากูแต่หน้ากูสดอ่ะ
น้องขอชิมหน่อย
ได้เห็นพัฒนาการ
ว่า
ว่าสวยขึ้นมากๆ แต่เมื่อเช้าก็สวยอยู่แล้ว
กดไลค์เหมือนเดิมกดไลค์ ถ้าไม่สวย
ก็กดไลค์
ก็ ออกไปเลยค่ะ เอาไม่จริงนะคะ ติดตามช่องนี้ด้วยนะคะทุกคน
ใช่ เดี๋ยวแปะ ไหนติไอ้นะฝากฝากผลงานช่วงนี้หน่อย ช่องชื่อช่องชื่ออะไร
ช่วงเอ่อช่วงนี้ยังไม่มีผลงานจริงจังนะคะ แต่ว่าเร็วๆนี้ก็จะมีละคร
อ่า ว้าว
จะมีละครให้ทุกคนได้ดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไป เป็นนิสิตละ
อ่า
จะไปเรียนต่อ
ที่ไหน
นิสิตเป็นนิเทศจุ
ว้าว
รับชมได้เลยเตรียมตัวเอาไปอีกใครถือ
เออ เออเออเออ
นี่อายคนอื่น
นี่เป็นไงบ้าง
เหนื่อยมากเลยค่ะ
แต่ว่า
มีชื่อทุกซีนเลย
แล้วสู้ไหม เหนื่อยแต่สู้ไหม เป็นไง
อยู่ทุกซีนเลย
เป็นยังไงบ้างคุยกับกล้องหน่อยวันนี้
เขาเป็นลูก
ไหนไหนขอดูข่าวหน่อย
เขาเป็นลูก
อ๋อ น่ากลัวมาก
My God
ไหนแล้วซิปด้วยเหรอ
เนี่ยใช่ดูไหม
ได้ไหมเนี่ยสักอย่างแก่งจ้องอย่างเดียวอีห่า
เปิดเพลง เปิดเพลง
รู้สึกยังไงบ้างวันนี้
ไม่หนูกับพี่อ้อม
รู้สึกยังไงบ้าง
เริ่มเละแล้ว เริ่มเอือดแล้ว
เริ่มยาหยาเบา
ไหนพี่บูคุยกับกล้องหน่อยวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
มาก
หล่อมาก
อยู่แล้ว
จริงโอ้ยอิจฉาอิจฉาแฟนพี่พี่บูเนาะ
อิจฉาแฟนน้องอาร์มเหมือนกัน
ว้ายเดี๋ยวเราจะไปสารธรรมกันต่อเนาะใช่ไหม ว้าว อันนี้มาทำอะไร
คิดถึงพี่ไป
ว้าว
กำลังช่ำๆเลย
แบตอ่อน
ว้าวเติมเติมละเติมเออไปรอดูได้เลยนะ
รอรอดูคลิปแล้วอยู่เนี่ยพี่ค่ะไอยพี่พี่
ยังไม่ยังยังไม่ตัดดีๆเลยเย้ตอนนี้โอ้น่า
ขอดูขอดูด้วยขอดูด้วย
ขึ้นหลังเรามาเลยเพื่อน
ตอนนี้เราจะไปร้านควายยิงต่อแล้วนะแต่ว่าสภาพทุกฉากมีกู
ก็ดีแล้ว
ไม่เหนื่อย
มึงอยู่ตรงกลางไงมึงมันเลิศใช่ไหม
จะไปลงช่องเหรอ
ใช่เหนื่อยไหม
เหนื่อย
ไหวไหม
ไหวไม่ไหวแล้วหรอก
เมื่อเอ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 อทาสวยมากทุกคนตอนนี้เราเหนื่อยมากเราปวดตีนมาก
ไม่หือวะไม่แล้วแต่
เราถ่ายทุกฉากเลยเพราะว่าผู้ชายต้องเข้าทุกฉากแล้วแบบ
อยู่ที่ไกลหรือเปล่า
มันร้อนนะ
โอ้ยทุเรศแล้วหนังข้างถังขยะ
เป็นไงวันนี้
วันนี้ร้อนมาก ทุกอย่างเป็นสีดำก็คือดูดแสงหมดเลย
จริงโดยเฉพาะตีนอ่ะ
ใช่รองเท้าเหมือนเตารีด
เออ
อ๋อใครจะเอาพัดใครจะเอาพัดอีก
ว้าวเสบียงเรามาแล้วพอเราถ่ายที่บนเนี้ยอ่างตาดอ่างตาดอ่างแก้วเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปที่อื่น
น้องหมา
นี่น้องหมาด้วยไฮน้องหมาว้าวทุกคนเราจะตายแล้ว ขอขอกินน้ำคุณดู
เกือบมามาตก
นี่มาตาม
หินเข้าไปหรือเปล่า
อืม
อุบาทอุบาทมากเดี๋ยวกันเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไงตีนขึ้นเถอะ
ใช่มันสนุกเนาะตลกอ่ะ
ขนาดท่านผู้ชมภาพที่เห็นอ่ะ คือมันแบบผ่านความทุกอย่างขนาดไหนทุกคนดูเบื้องหลังนะคะ
จริง มาดูเบื้องหลังที่ช่องนี้ได้เลย
ไม่คือถ้าคลิปลงอ่ะจะไปเน้นว่าใครอยากดูเบื้องหลัง
ใช่
ช่องนี้นะครับ
จริง ว้า ว
เราต้องใช้เวลารักษารักษาของเขาตอนเลยไหม
ทำไมอ่ะ
อุ้ยให้อะไรยังอยู่
ว้าว นี่ทุกคนมาเข้าเข้ามาดูคลิปของเราด้วย เพราะว่าแบบทุกคนเหนื่อยกันมาก ใช่ไหม
หาหรือยัง
แล้วก็เหนื่อยถ่ายกันอยู่แล้ว ก็ต้องเข้ามาดูหน่อย
เดี๋ยวเราจะไปปั่นวิวให้นะ
มาดูเบื้องหลังที่คลิปนี้ ถ่ายไว้ไงแบบเพื่อเพื่อเพื่อแบบอยากอยากกลับมาดูว่าวันนี้มันลำบากแค่ไหนอะไรเงี้ยเออจะได้รู้
ได้บึ้ดปิ๊กไปอ่านหนังสือสอบแถมนะโคตรเงาเดินยกเท้าสูงสูงเพราะอะไรคะ
เป็นปูน
เพราะว่ารองเท้าของเราเป็นจระเข้นั่นไม่ใช่จระเข้นะอย่างนี้เรียกเป็ดนะคะนี่เป็นเป็ดนะคะ คือเอางี้นะ ตัดถ่ายลงอ่ะ เก้งมันจะเหลือมาถึงชั้นกี่คน คือช่องแกก็คนดูเยอะไง แล้วคือถ้าเก้งไปดูช่องแกอ่ะเขาจะมาหาฉันกี่คน
คนดูเป็นแสนอะ
เออจริงนะแล้วเก้งไหนจะมาชอบฉัน คือ คือเก้งที่ฉันเล่าไว้มันก็หายหมดสิ
เอองงไข่เต็ก เขียวละเขียวละไข่เต็ก งานนี้ก็เป็นข้าวมื้อแรกของเรา มาตื่นตีสี่ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง มาดูสภาพเราดิ เราหายยังไม่เสร็จ เป็นไงบ้าง
ออม
หอมอ่ะ What do you eat? โห
แม่มันตัดแบ่งได้นะ
ยามยังมีแรงอ่ะ
เอาไหมยาม ตัดแบ่ง
นี่คืออะไร
ไก่คาราโอเกะ
ถ่ายบรรยากาศไง
ของเขาแบบ หนูมีให้ปรุแล้วอ่ะ โอ้อย่างว่าวีอีกละโอ้ยเมียมเต็มเมื่อไหร่เนี่ย
โอ้โหเสียงพี่ยำโรคือบอกบอก
ไอ้ถามคนดูถามคนดูดิ
ปากซีดไหมครับ
แต่อันเนี้ยหน้าด
มันย้อนแสงไง
อุ้ยบูลลี่
มันย้อนแสง มันย้อนแสง อร่อยไหม รีวิวหน่อย มารีวิวให้ดูหน่อย
อร่อยมาก มีไส้ด้วยข้างใน
เป็นไส้อะไร
ชีสไง
อืมไส้ชีสดิ
เออ ไม่ใช่
อุ้ยแล้วมันแล้วมันเป็นแค่ตรงนี้ด้วยนะ
แมว
มายองเนสเหรอ
ไม่ใช่ อะไรอ่ะ
งงไหม
งง
ไส้กรอกไส้มายองเนส มีไหม
อุ้ยอันไม่ต้องถ่าย
อันนี้เป็นอะไรบัชออนเหรอ
ใช่ ถูก
สวยเนาะ แต่อันนี้มันออกเป็นสีอะไรเธอสีม่วงเหรอ
ใช่ทำไหม
ไม่เอา
เราชอบสีที่สุด
นี่ ทุกคนตอนนี้เวลาสามโมงสามสิบห้าแต่เราก็ยัง ตอนนี้คือบ่ายสามสามสิบห้าแต่เราก็ยังซ้อมไม่เสร็จ
ตื่นตีสี่
เรายังถ่ายคลิป จริง ต้องให้ไหม
ไม่จ้ะ
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายขอบคุณแล้วเนาะเนาะเนาะใช่เลยเราก็จะได้กลับแล้ว หน้าเราไม่ไหวแล้วผมเราก็ไม่ไหวแล้วช่างมันเถอะ ใช่ถ่ายเก็บไว้เดี๋ยวเราจะมาถ่ายที่หน้าบ้านใช่ไหม
ใช่
วันนี้แบบอยากกลับแค่ไหน
ซีนแล้ว
เฮีย ดีใจไหม จะได้กลับแล้ว
สักที
หน้าแต่ละคนคือมาไหวแล้วอะ
แต่หน้ากูยังสวยอยู่
<laughs> เป็นไงไหวอยู่ไหม ไม่ไหวถ่ายไว้ก่อนไงอยากเห็นให้ทุกคนเห็นความโยมของตัวเอง เป็นเบื้องหลังอันนี้คือเบื้องหลังของ คลิปของเรา เป็นยังไงไหวไหม โยมไหม
โอ้ยหนูนำ คือเพิ่งเห็นหนูนำเอาลง
นี่คือไหน หล่อมาก
น่ากลัว
อุ้ยสวยสวยมาก
<laughs>
กัดปากไปหนึ่ง
มาทำหน้าเศร้าสิคะ
ไม่ไหวแล้ว
รีวิวหน่อย รู้สึกยังไงตอนนี้
ไม่ไหวแล้ว อยากอยู่เฉย
อยากนอนเนาะอยากอาบน้ำมากตอนเนี้ย
ๆใช่
อยากล้างหน้า
ถูก
งงทุกคนตอนนี้เรา ถ่ายเสร็จแล้วเป็นเวลาสี่โมงเท่าไหร่สี่โมงยี่สิบหก
ไม่ไหวแล้ว
เริ่ม เริ่มตีสี่ เสร็จสี่โมงครึ่ง เย้ เป็นไงบ้างดีใจไหมจะได้กลับแล้ว
เย่เย่เย่
กินข้าวหรือยังวันนี้
ไม่คอนแล้วได้ไหม
ยังเลย
บอกคอนแล้วการเก็บของพี่กันนะ สวัสดีครับ
บ๊ายบายวันนี้รู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไปดูเบื้องหลังใน vlog ในช่องนี้ได้เลย
ขึ้นหอเปิดประตูไว้ด้วยยังไม่ได้ไปเอาคีย์การ์ดเลยบอกว่ามาเลยนี่
นอยอ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ในการเก็บเบื้องหลัง
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เออ
<laughs> Mabuhay ฟิลิปปินส์
มึงไปเก็บของมึงไปเก็บของในห้องไป
เดี๋ยวกันหน้ากระเป๋าแป๊บ ทุกคนตอนนี้เรากลับมาถึงหอแล้วแต่ว่าแบบหน้าเราคือมันไม่ไหวแล้วว่า เราเหนื่อยมากคือมันเป็นช่วงเวลาที่เรารอคอยมากที่เราจะกลับมาถึงหอเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ กินข้าวแล้วก็อาบน้ำแล้วก็จะนอน สัก ชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็ตื่นมาอ่านหนังสือเพราะว่าแบบเราอ่านหนังสือยังไม่จบเลยแล้วพรุ่งนี้เราสอบแล้วเป็นวิชายากด้วย ซึ่งตอนนี้มันเป็นเวลาห้าโมงครึ่งห้าโมงกว่าๆแล้วมั้งนี่คือผลประกอบการของเราในวันนี้ มันอ้าแบบอ้ามาก เหนื่อยมากเหนื่อยที่สุดในโลกอะแบบเหนื่อยมากอะโอเค เฮ้ย เดี๋ยวเราติดตามผลงานเราเลยว่าแบบผลงานแบบคลิปหลีดของคณะเราเนาะแบบมันเหนื่อยจริงๆอยากให้ทุกคนไปดูโอเคงั้นเดี๋ยวเราขอแบบไปทำอะไรให้เสร็จก่อนนะแบบเราอยากนอนแล้วจริงๆโอเคบายทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณกี่โมงไม่รู้อ๋อหกโมงหกโมงสิบห้าหกโมงเย็นเนาะก็เราอาบน้ำกินข้าวทำอะไรเสร็จละหน้าเราอะดูดิมันแดงเลยอะแบบแดดเผาอะไรเงี้ยซึ่งเดี๋ยวตอนนี้เราว่าเดี๋ยวเราจะนอนก่อนเราว่าจะหลับสักชั่วโมงสองชั่วโมงอย่างนี้แล้วค่อยตื่นมาอ่านหนังสือต่อเพราะว่าพรุ่งนี้เรามีสอบอย่างที่บอกเนาะเฮ้ยนั่นแหละเราอ่านหนังสือไม่จบยังแต่ว่าเราขอนอนก่อนเพราะว่าเรารู้สึกว่าร่างกายเราแบบต้องการพักผ่อนตอนนี้คือขอนอนก่อนแล้วก็ค่อยตื่นมาอ่านโอเคงั้นเราคงขอตัวไปหลับก่อนนะทุกคนไปนอนก่อนนะบายเราตื่นแล้วทุกคนฮะตอนนี้เป็นเวลาประมาณสองทุ่มสองทุ่มสี่สิบโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มอ่านหนังสือละตอนนี้เรายังง่วงอยู่แบบว่าแบบเราต้องอ่านหนังสือละเราจะไม่อ่านไม่ได้อืมโอเคโอเคแล้วเราขอตัวไปอ่านหนังสือกันนะบายเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนที่ใกล้นอนละกันทุกคนตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้าคือเราอ่านหนังสือเสร็จละแต่แบบอ่านแบบไวๆอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพรุ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะตื่นมาอ่านตอนเช้าอีกทีนึงเนาะมาทวนอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยวเราจะนอนแล้วทุกคนหวังว่าพรุ่งนี้เราจะสอบได้วันนี้เป็นวันที่เราเหนื่อยมากเหนื่อยที่สุดในชีวิตแบบโคตรเหนื่อยอ่ะแบบเราตากแดดทั้งวันหลีดทั้งวันเลยแบบไม่พักเลยมีพักบ้างแต่ว่าแบบมันมีซีนที่แบบเราต้องอยู่ในเฟรมตลอดอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเหนื่อยอ่ะโอเคแบบหน้าเราดูดิมันเป็นรอยแบบรอยไหม้จากแดดอะไรเงี้ยเออนั่นแหละแดดเผาโอเคไปนอนแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเออ
ภูมิใจที่ได้มาเป็นลูกหมอชอเรากอดคอกันเดินขึ้นดอยในวันรับน้อง
ยังจำได้ไหม บทเพลงที่เราร่วมร้อง ให้ดังกึกก้องเป็นท่วงทำนองแผ่นดินล้านนา